สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็น vlog แรกของบีนนะ อันนี้เราก็กำลังขับรถไปที่โรบินสันค่ะ บีนเป็นคนขับแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นคนอัด มันก็จะแบบโครงเคลงโครงเคลงนิดหนึ่ง มันที่ต้องพากย์เพราะว่าคลิปที่เปิดมันหาย <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน อันนี้เราก็กำลังจะเข้าโรบินสันแล้ว มีทางก่อสร้างด้วย มองซ้ายมองขวาดูรถ ถึงแล้ว วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่พวกพี่มหกแล้วก็น้องมสามรับวุฒิด้วย แล้วก็จะขับรถไปที่โรงจอดรถของมอไซค์นะ โอ้โห ภาพนี่แบบโครงเคลงจริงๆ ถึงแล้วเราก็จะจอดรถปึ๊บ นี่นะคะเรากำลังขึ้นบันได
ไม่
อันนี้เราก็มาเดินรอเพื่อนกันนะคะ
ตอนนี้นะคะ
เพื่อน
สิบสามเก้า
เฮ้ยรับแล้ว
อ้าว
ไม่โฟกัสอะ
ฮัลโหล อยู่ไหน
รอเพื่อนที่มันเลทเรามาประมาณหนึ่งชั่วโมง
อยู่กูอยู่ห้องน้ำตรง
ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่มา นี่ก็เพื่อน
มันขึ้นบันไดมาอยู่
อ่ะ โอเค
นัดเที่ยงนะคะ ดูเวลาค่ะ นี่คือการนัดเที่ยงของเรา
โอเคมาก หิวข้าวมาก นี่นะคะเพื่อนเราก็มาแล้ว ชื่อฟ้าค่ะ ฟ้าอะไรนะ ฟ้าอะไรนะ
ฟ้าเฉยๆค่ะ <laughs> ฟ้าเฉยๆพอ
อันนี้เบนซ์ อันนี้ดีม
เราจะอยู่ในห้องในช่องของบีแล้วฮัลโหล
ขอสวย
ฮุเร่ ไม่ใส่คอนแทคแล้ว
เดี๋ยวจะ
รักบ้องแบง
เฮ้ยเนี่ยเบนซ์อะขายกันแดดด้วยเว้ยร้อยสามสิบเก้าบาท
เออฟ้ากูจะให้มึงลองก่อน ลองเฉยๆใช่ไหมไม่เสียตังค์ ไม่เออกูจะให้มึงลองแล้วถ้ามึงมาซื้อของกู
เรากำลังรอสปอนเซอร์จากกันแดดที่เบนซ์ขายอยู่ค่ะ นี่เราก็มาเดินอยู่คนเดียว เพื่อนก็ดูอะไรไป คนเยอะมากวันนี้เพราะว่าเขารับวุฒิกัน รับวุฒิมหกกัน
ใส่แล้วเขาก็ไปนี่กันอ่ะ
ชี ตอนนี้นะคะเราก็ดูหนังกันจบแล้วเราก็จะไปกินข้าวกัน
ไปสามแล้วเหรอ
ดูหน้าทุกคน
อะไร
ซีดเวอร์
มันบอกว่าน้องมันจะเลิกเรียนว่ายน้ำ
ไปดูกัน
โอเค beenphit เราถ่ายคลิปให้เธอแล้ว ตอนนี้ก็ รอ beenphit
ตอนนี้กำลังรอ beenphit ไปซื้อ
อยู่ข้างนอกฟู้ดปาร์คนะคะ นั่งรอเพื่อนอยู่เมื่อกี้ ดูหนังมาหนาวมาก
ตอนนั้นมันชื่อว่าอะไรนะ
จำไม่ได้แล้ว
ใช่เถอะเป็นการดูหนังที่
โดราเอมอนค่ะ เพิ่งเข้าวันนี้ทุกคนมาดูได้สนุก ถึงแม้เราจะรีวิวให้ไม่ได้ก็เถอะแต่ก็หนุกอยู่ เฮ้
โอ
ฮะ
้ ถ่ายอะไร
vlog
beenphit รู้ไหมหิวข้าวแล้วสั่งอะไร
สั่งอะไร
ไข่เจียวหมูสับ
สุดยอด อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ นี่ปูปลาร้านะคะ
อันนี้เลี้ยงใช่ไหม
กับ สเต็ก
ไม่ทำไมไม่ตอบเพื่อน
มึงถามว่าอะไร
เลี้ยงใช่ไหม
เออ
ขอสเต็กคำหนึ่งดิ
ตั้งไอบี
คนละครึ่งก่อนมา กินดิ ตำอะไรอ่ะ
มันเยอะ ปูปลาร้า
ปูปลาร้า
เอ๊ะขอกินคำหนึ่ง
เอามือเอามือกินเอาใช่ไหมให้พวกกูเอามือกินเอาเหรอ
ช้อนเลย
มาแล้วนะคะ เจ้าของ vlog
ออกมากินข้าวนอกบ้านจะสั่งข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะ
กลับไปกินบ้านไหมคะ
เอาไปกินบ้านเถอะ
มาแล้วค่ะ ข้าวไข่เจียวที่หากินได้ทุกที่แต่มากินที่นี่
ต้องไปเอาช้อนส้อมใช่ไหม
Yes
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก รีวิวไข่เจียวโรบินสัน กรอบนอกนุ่มใน
นี่คืออาหารของเรามี สเต็กหมูไข่ดำนะคะ นี่มีเด็กเสิร์ฟน้ำด้วยค่ะ เอาทำไมโฟกัสหน้าพวกมึงอะ
สวยไม่พอเหรอกล้องมึงนี่อะไรวะ
ย้อนแสนเบอร์ล้าน
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้ว
ไม่ใส่นอน
สีฟ้าสีแดง
ตัวละร้อยนะคะพี่กัดโรบินสัน
ซื้อไปใส่ด้วยกัน สวย
โอ้ยนึกถึงเดนนี่อีกแล้วอ่ะ
ทำไมกูนึกถึงความบิน
ของยาย่า ไอ้ที่มัน
อันนี้นะคะเราก็รอบิงซูอยู่ อุ๊ย อะไรอะ สวยจังเลย
อ่ะ
นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วอันนี้ก็จะเป็นมะม่วง
ไหนอีบีนวะ
ก็สตรอเบอรี่ แล้วก็จะมาชิมคำแรกเลย
นี่นะคะเราสั่งเป็นบิงซูมะม่วงมาค่ะไซส์ M ค่ะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทถ้าไซส์ L จะหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะแล้วก็สั่งท็อปปิ้งมาเพิ่มค่ะท็อปปิ้งก็มีหลายราคาถ้าสตรอเบอรี่ก็สี่สิบบาทค่ะ
ปิ้ง
อร่อยมากเลยค่ะ ได้ไอติมลูกหนึ่งด้วยค่ะ
แต่ มันลั่นเพราะ หวานมาก สั่งแค่น้ำแข็งมากินได้ไหมกูชอบน้ำแข็งบิงซูมากเลย
ตอนนี้เราก็เข้ามาในจัดบายนะคะ ใครจะเอาอันนี้ไปให้ดีม ดีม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 
ไอ้บีมกูบอกเขาบอกว่านี่ใช้ดี ของที่นี่มันไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่ ไหน
มีซีซีแบบ
ขายเคสค่ะกูจะรีวิว
ไอ้นี่มันเป็นเค้ก
มีหกสีนะคะมีติ๊กเกอร์ให้แปดแผ่นนะคะเอามาแปะเองมีแปดแผ่นเยอะมากอันนี้แค่แปะไปแค่หนึ่งแผ่น
ขึ้นเลยค่ะ ตึ๊บ
ค่ะ รีวิวค่ะรีวิวมีมีหกสีนะคะมีสีขาวสีดำสีแดงสี rose gold สีเงิน ขาวดำแดงรถโกเงิน อะไรอีกอะ ขาวดำแดงรถโกเงินทองค่ะ สั่งได้ค่ะ
ใครอยากมีหน้าม้า ฟ้านี่หน้าม้าไว้ติดตอนเปิดเทอมนะเว้ย
ไม่เป็นไรเว้ย
เออเตะตรงนี้
เฮ้ยหน้ามาน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นมากอะ
ราคา ยี่สิบบาท เอ้ยหกสิบบาท
ดีว่ะ หน้ามายาวเร็วคือไปติดแบบหน้ามาปัดเฉียงแบบเชบราง
คุณบีนจะไปทางไหนต่อคะ
เฮ้ยมีหน้าม้าด้วยอ่ะ
เฮ้ยกระเป๋านี่สวยอะไปใส่เครื่องสำอางบีน
มึงมันแพงมาก
เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบมั้งสองร้อย
ซื้อตลาดไหนดีกว่าทั้งนั้น
เนาะ ตอนนี้เราก็ออกมากันข้างนอกแล้ว เอาอีกสองคนหาย
ว่าไง
เป็นไง อันนี้เป็นแก๊งขาวค่ะ ทีมขาว ทีมดำค่ะ ที่เราก็ ออกมาหาที่ถ่ายรูป ตอนนี้นะคะ
ที่จันทร์ถึงศุกร์
เราก็กำลังหาที่ถ่ายรูปเล่นอยู่ ตื่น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  ถ่ายกับย่าค่ะ เมื่อกี้เบนนั่งตรงนี้ แล้วมันก็หักไปเลย
ปีนปั๊มเบลอค่ะ
เราไปถ่ายรูปต่อ ตอนนี้เราก็ถ่าย
กำลังกลับ
ถ่ายรูปกันพออิ่มหนำสำราญแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะ
อ๋อนี่ไงกำลังจะกลับกลับรถเหมือนกัน
วันนี้เราถ่ายรูปเยอะเหมือนเราไม่เคยมารู
อ๋อหนูก็กลับไปก่อน
อย่าลืมไปติดตามเพื่อนๆของบีนใน ไอ จี นะคะ
ไม่ต้องหรอก
ทำไมตรง
ไร้สาระ
ฟุ้งๆไปไม่อย่าเลย
ไอจีเพิร์ดถึงผู้ชาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Channel beenphitt ด้วยนะคะ ขายของ
วันนี้ เราภาคภูมิใจกันมากที่เรา
ถ่ายรูปให้ดีใช่ไหม
ใส่ เสื้อผ้าออกมาเป็นธีมกันได้ขนาดนี้ เพราะปกติจะแบบคนละสีคนละสีคนละสี
ครั้งแรกค่ะครั้งแรกน้อยใจ ที่เรามาตีมด้วยกัน เออ นอกนั้นก็ถามดีมนะคะ ว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ไปมาโทษที่กูวะ
นั่นแหละดี เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอะไรอะไรก็ต้องเจอกูอ่ะ
นี่ไง อ้าวจริงไหมวิบุพเพสันนิวาส
No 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 no
มันคือเวรกรรมค่ะ
Destiny
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
เราสครับร้านมันไม่ต้องไปบ้าน
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ร้านเสริมสวยค่ะ
เอ้ยรถกูโดนขโมย
เออว่ะ เราต้องไปเจอกันอีกนี่ว่ะ
อ่ะต้องไปด้วยเหรอ กูต้องไปด้วย
เอาก็พาไป
จะเดินกลับบ้านเหรอ อ๋อเออเอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่
เออไปเจอกันหน่อย
เฮ้ยอะ
เอา เราต้องเป็นคนขับรถ ก็เดี๋ยวก็ต้อง อันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ก็สรุปง่ายๆเลยนะคะ วันนี้อ่ะเราอ่ะนัดกับเพื่อน แต่ว่ามันก็เกิดแบบการผิดนัดกันนิดนึงก็เลยแบบไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ไปไหน แล้วก็เลยได้ไปแค่ดูหนัง แล้วก็กินข้าวด้วยกัน แล้วก็ไปกินบิงซู แล้วก็เดินเล่นอะไรอย่างนี้ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะ แล้วก็คอยดู Vlog อี พี ต่อไป โอเค บ๊ายบาย